สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พบกับเนย Channel หลากสไตล์บ้านๆอีกนะคะ วันนี้เราจะทำก้อยกุ้งกันค่ะ เครื่องของเราก็จะมีเนี่ยค่ะ มีมะกอก มะนาว ผักชีใบเลื่อย เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ว่าทำยังไง ใส่พริกป่นค่ะ ใครชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากก็แล้วแต่จะใส่ ผงนัว ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายเด้อจ้านี่ ใส่ข้าวคั่วลงไป อันนี้ปลาจ่อมก็มีเด้อจ้า นี่ทำจากกุ้ง กุ้งที่ใส่มาได้นี่มาเฮ็ดปลาจ่อม ทำเองธรรมชาติไม่มีสารเคมี ไม่มีวัตถุกันเสีย อันนี้พ่อบ้านใส่บักกอกลงไปแล้วจ้า ใส่บักนาวจักหน่อยหนึ่งเด้อจ้า ย้านแต่บักกอกย้านมันบ่ส้ม ใส่น้ำปลาจักหน่อยหนึ่ง คนให้มันเข้ากันเด้อจ้ะ แล้วเราก็สิเอาไปคลุกกับกุ้งที่เราเตรียมไว้ล้างสะอาดแล้ว เราจะใส่ทุกอย่างลงไปคนให้เข้ากันเลยจ้ะ หอมหอม กลิ่นข้าวคั่วหอมมาเลยจ้ะ พอคนเข้ากันแล้วเด้อจ้า เฮาก็จะเทลงไปใส่กับกุ้งของเฮา แล้วก็ปิดฝาจ้า เขย่า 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 เขย่าแล้วจนให้มันเข้ากันเลยจ้า แล้วเฮาก็สิเปิดเบิ่งจ้า คันบ่ทันอันนี้เฮาก็เขย่าอีกนิดหน่อย เอา พอเขย่าให้มันแล้ว เปิดฝาเบิ่งอีกรอบหนึ่งจ้า ว่ามันนี่ยัง เฮาก็คนๆ ก็แล้วแล้วจ้า หอมหอมหอมข้าวคั่ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้เนยแชนแนลสไตล์บ้านๆ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สิไปกินก้อยกุ้งกับข้าวเที่ยงเด้อจ้า มากินนำกันเด้อจ้า จิ้วจิ้วจิ้ว สวัสดีค่ะ ไปเด้อเด้อค่ะ